สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Page of Cups คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักค่ะ ตอนนี้ตัวคุณเองแบบ เขาเรียกอะไรปลื้มเขาหลงรักเขาแบบสุดหัวใจเนาะสองเหรียญค่ะในหลายๆคู่ที่มีปัญหากันโกรธกันอยู่ เดี๋ยวก็จะได้คืนดี เดี๋ยวก็จะได้เคลียร์ใจกันนะคะ อ๋อในหลายๆคู่ที่ move on กันไป จะได้รักเก่า return หรือว่าจะมีการกลับมาคุยกันใหม่นะ The Emperor ค่ะ พลังงานในตรงนี้คนคนนั้นของคุณเขาจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้นะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครออกคำสั่งค่ะ เป็นคนที่ถ้ารักแล้วเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรวางพล็อตเอง วางแผนเองเนาะ ไม่ชอบอยู่ใต้อานัตใครค่ะ คนคนนี้ แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์ตรงข้าม เขาเรียกอะไร มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่ะ Queen of Cups นะคะ The Hierophant ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นเขาเรียกอะไรคู่บุญคู่กรรมเนาะที่ต้องพบต้องเจอกัน พลังงานระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งที่ทำร่วมกันมาค่ะ เจ็ดเหรียญช่วงนี้อาจจะมีปัญหามีเรื่องมีประเด็นเกิดขึ้นได้ง่าย ก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำนะคะ อืมตรงนี้นะคะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับเอ่อเขาเรียกอะไรเรื่องงานที่จะมีผลกระทบกับคู่ของคุณก็เป็นไปได้ เหมือนกับว่างานเข้างานเยอะงานมากจนไม่มีเวลาดูแล take care คนรักค่ะ Page of Wands เนาะยิ่งนานวันยิ่งนานวันยิ่งผูกพันนะคะ ยิ่งนานวันความรู้สึกยิ่งชัดเจนนะ ว่าเขาคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่คุณคาดหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกันค่ะ สามถ้วยเนาะเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บค่ะกับคนคนนี้ แล้วก็ The Fool ขึ้นมาอยู่กับเขาแล้วตัวคุณเองรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองเนาะไม่ต้องเก๊กฟอร์มอะไรมากมายค่ะ มีอะไรก็เหมือนกับพูดคุยกันได้ เขาเป็นคนที่ ให้เขาเรียกให้คำปรึกษาคุณได้ดีนะคนคนนี้ อืม ในหลายๆคู่ค่ะ ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไปได้สูงเช่นกันที่จะมีคนอื่นๆเข้ามาเจาะแจ๊วุ่นวายในความสัมพันธ์เนาะ มีคนแอบเข้ามาส่องแอบเข้ามาขายขนมจีบคู่ของคุณก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งตัวชาวธาตุน้ำเองค่ะ ก็มีพลังงานสูงเช่นกันที่จะเขาเรียกอะไรด้วยความมีเสน่ห์ของคุณทำให้มีคนแอบปิ๊งแอบปลื้มแอบชอบมาค่ะ อยากที่จะคุยอยากที่จะดิวนะ ในตรงนี้ค่ะเป็นไปได้สูงเช่นกัน ด้วยพลังงานแล้วชาวธาตุน้ำนะคะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่าความรักตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี แต่เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนสิงหานี้อาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามา อาจจะมีเรื่องผิดใจกันเข้ามาก็ระมัดระวังแล้วก็ คู่ที่ move on กันไปจะได้กลับมา return คืนดี หรือ คู่ที่เหมือนกับเงียบกันไปหรืองอนกันอยู่ไม่คุยกันก็จะได้กลับมาคุยกันนะคะ นี่ก็คือพลังงานของชาวธาตุน้ำณตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยในตอนนี้ อ่าไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ สิบเหรียญ อืม เขาก็เป็นคนที่ take care ดูแลดีนะคะ คนคนนี้ ห้าดาบแต่ก็มีเรื่องทะเลาะกันหยุมหยิมเนาะ หงุดหงิดกวนใจกันไปค่ะ The Devil นะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ อย่างที่มิกาบอกนะ เออ เขาเรียกอะไรอะ ตกหลุมรักเขาวันละร้อยรอบก็ได้ค่ะในตรงนี้ เพราะความมีเสน่ห์ของเขานะ เจ็ดถ้วยค่ะ แปดถ้วย อืม เหมือนเขาช่วงนี้อาจจะมีเรื่องคิดเยอะคิดมากเรื่องเครียดนะ เป็นเรื่องการหาเงินหาทองเป็นเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ โดยพลังงานที่ขึ้นมาตอนนี้ King of Cup ค่ะ เขาก็มีใจให้กับคุณเนาะ ความผูกพันระหว่างคุณกับเขามันเหมือนพัวพันกันมานานหรือว่าคบกันมาจนมันแบบรู้ทางรู้ใจกันหมดแล้วอะค่ะ อืม มันก็เหมือนเขาเรียกอะไร เขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครตามส่องตามสืบตามแบบ เหมือนตามเช็คอะ ตามตรวจสอบเนาะ อืม King of Pentacles เขาก็มีใจให้คุณค่ะ ชัดทิศเขาชัดเจนกับความสัมพันธ์ด้วยนะ อืม King of Wands เขามั่นคงกับความสัมพันธ์ด้วยค่ะ คือถ้าคนคนนี้นะคะ ได้ตัดสินใจคบใครแล้ว ตัดสินใจที่จะดีลกับใครแล้วค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้ารักแล้วทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจค่ะ ณ เวลานี้ตอนนี้เดือนนี้จะมีเรื่องให้เขาคิดเครียด จะมีเรื่องที่เข้ามา อาจจะทำให้เกิดความเครียดสะสม แล้วมันทำให้เวลาที่เจอกันแล้วมีเรื่องนิดๆหน่อยๆก็กลายเป็นปะทะกันได้ ในตรงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะพลังงานของเขาก็มีเรื่องตึงๆเช่นกันนะ แต่เขามั่นคงกับคุณแหละ แล้วก็เขาก็มองไปถึงการสร้างอนาคตด้วยนะ เขาไม่ได้อยากคบแบบเล่นๆเหมือนกันค่ะ เขาคบแบบมีจุดหมาย เขาเขาคบแบบมีปลายทางนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณกับเขาต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดและการกระทำที่จะทำให้เกิดปัญหากันได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย มีค่ะ เขามีใจให้กับคุณเนาะ อืม เขาก็พร้อมที่จะสู้ เขาก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันน่ะค่ะ บางทีบางครั้งเนาะ เขาก็เหมือนกับคิดว่าตัวเขาเองอะทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจแล้วแหละ บางทีที่มันมีปัญหากันเข้ามาบาง บางครั้งเขาก็มองว่า เอ่อ ตัวเขาก็ปรับพอสมควรแล้วล่ะ ก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างเข้าข้างตัวเองอะค่ะ ในเวลาที่มีปัญหาเนาะ อืม เขามองไปถึงการสร้างครอบครัวนะ ตอนนี้เขายอมเหน็ดเหนื่อยค่ะ ที่จะเหมือนเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนี่เนาะ พลังงาน เอ่อ ไพ่ของการความคิดที่จะอยากสร้างครอบครัวขึ้นมาเนาะ ความคิดเรื่องแต่งงานเรื่องออก ออกเรือนนะคะ มันมีพลังงานขึ้นมาสูงเลย แต่ก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะ ณ ตอนนี้เวลานี้เหมือนเขาวางแผนวางแผนไว้เยอะแยะอะค่ะ ที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อจะสร้างอนาคตร่วมกันนะ ถือว่าเขามีใจให้กับคุณค่ะ เขาเป็นคนที่มั่นคงในความสัมพันธ์นะ อืม มาดูกันค่ะว่าผู้ที่โกรธกันจะได้คืนดีรีเทิร์นกันไหมเอ่ย Page of Pentacles ค่ะ The Star อ่ายังไงก็ยังรักอยู่เนาะ Temperance ยังผูกพันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาด ยังอยากที่จะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกลับมาประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ อืม เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆ คุณเป็นคนตรงสเปคตรงไทป์เขา อืม เรื่องปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆอะค่ะ ซึ่งเขาก็รู้คำตอบของมันดีนะ แต่มันเหมือนกับเวลาที่เกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้นทีไรก็ปรับกันไม่ได้สักที เคลียร์กันไม่ได้สักทีนะคะ มันเป็นความเจ้าอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างที่มิกาบอกเนาะ อืม มันเหมือนกับว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมดไป มันเป็นปัญหาเดิมเรื่องเดิมที่เกิดซ้ำไปซ้ำมาแล้วมันไม่มีใครยอมปรับอะค่ะ อืม แต่ก็ถือว่าโกรธกันได้ไม่นาน ไม่ได้ตัดกัน ไม่ได้ move on เนาะ เดี๋ยวก็กลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Queen of Swords ค่ะ Judgment Queen of Pentacles ห้าไม้ The Star อ่า โอเคค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแนวโน้มเนอะมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้วล่ะ เด็ดขาดแล้วล่ะกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ยังไงก็เป็นเขา เลือกแล้วคือเขา แล้วก็เดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจนค่ะ Judgment ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พร้อมที่จะไปต่อกับเขาคนนี้เนาะ อืม พอรักพอมีใจค่ะ ปัญหาก็เป็นปัญหาหยุมหยิมกวนใจทั่วไปเนาะ เหมือนกับเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาอย่างที่มิกาบอกนะ มันก็ยังจะเกิดอยู่วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คุณทั้งสองคนต้องยอมปรับเนาะ ในตรงนี้รักก็รัก บางทีบางครั้งเบื่อก็เบื่อ แต่ move on ไม่ได้ตัดใจไม่ได้ เพราะว่าความรักมันมากกว่า อืม ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยสิบไม้ อาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เอ่อ หลักๆเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะ เป็นเรื่องของ เอ่อ การมีอีโก้แล้วงัดกัน แล้วแบบว่าเหมือนต่างฝ่ายต่างเอาชนะกัน เป็นปัญหาเป็นประเด็นในตรงนี้ต้องระวังนะคะ อืม อีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องของการแบบ อาจจะแบบต่างคนต่างงานเข้างานเยอะอะ สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินน่ะ จนมันเหมือนบางครั้งบางทีเก็บความเครียดจากที่ทำงานแล้วมา เอ่อ เขาเรียกอะไร ใส่กันเองที่บ้านนะคะ อย่างงี้หรือว่ามาเจอกันแล้วมันอารมณ์เสียใส่กัน เอ่อ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานของ เอ่อ เรื่องของความระหองระแหงขึ้นมานะคะ Queen of Wands นะ แต่ยังไงแล้วคุณไม่ได้เปลี่ยนใจหรอก คุณมั่นคงกับความสัมพันธ์เช่นกันค่ะ คุณไม่ได้คิดจะคบเขาแบบเล่นๆนะ คุณคิดแบบมีจุดหมายปลายทางนะ สามเหรียญขึ้นมา การวางแผนสร้างอนาคตร่วมกัน The Sun ค่ะ มองไปถึงปลายทางของความสัมพันธ์ที่มันแบบ เข้าใจเป็นกัน เอ่อ เขาเรียก เข้าใจกันอย่างดี แล้วก็มันเหมือนกับว่ามีการปรับตัวเข้าหากันอย่างดีอะค่ะ ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำก็คาดหวังในความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อ ชัดเจนลงตัวสดใสเนาะ อืม ยังไงแล้วปลายทางของความสัมพันธ์ถือว่าดีนะคะ มันก็ต้องมีการผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไป อ๋อเขาเรียกอะไรเหมือนเรียนรู้กันไประหว่างคุณกับเขาจับมือกันให้มั่นจับมือกันให้แน่นนะคะ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันเนาะ ถือว่ายังไงแล้วคู่ของคุณก็ต่างคนต่างรักต่างคนต่างมีใจอะค่ะไม่มีใคร อยากที่จะ move on ไม่มีใครที่จะตัดแบบจริงจังเนาะ ปัญหามีเข้ามาเดี๋ยวมันก็หมดไปค่ะ ในตรงนี้ถือว่าปลายทางของความสัมพันธ์แนวโน้มดีนะคะพลังงานบวกเนาะก็มีอุปสรรคมีปัญหาบ้างก็สู้ๆกันไปค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ